ครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมา เล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาอัปเดตเกมนี้เลยนะครับ แล้วก็ จริงๆตัวเกมเองก็มีอะไรอัปเดตอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าพอดีผมไป เอ่อมันมีเกมอื่นนะครับที่มันอัปเดตใหญ่นะครับ ผมก็เลยต้องไปทำคลิปเกมอื่นนะครับ เกมนี้ก็เลย เพิ่งจะได้เข้ามาอัปเดตให้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังเล่นอยู่ทุกวัน นะครับ ก็ช่วงนี้ยังเป็นธีมของ เอ่อวาเลนไทน์อยู่เนาะนะครับ ถึงแม้ว่าจะเลยวันมาแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวใกล้หมดแล้วนะครับ จริงๆในร้านค้าเนี่ยมันมี <coughs> มันมีของอัปเดตด้วยนะครับ ก็คืออันนี้ นะครับ รถยนต์ สองคันนะครับ ก็ถือว่า <coughs> แพงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ แพ็กเกจน่าจะคล้ายๆเดิมเนาะอืม โอเค เรามาดูตรงนี้ก็ได้ครับ ข่าวสารนะครับตรงนี้ นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผม ว่าจะทำ quest อันเนี้ยนะครับ อืม ทำ quest ของอันนี้ ไม่แน่ใจนะว่ายังทำได้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ เอ่อรางวัลเป็นอะไรนะครับ เออนิดนึงนะครับ ส่วนของตรงนี้ reward ตรงนี้นะครับ คือถ้าใครเล่นทุกวันคงคงรู้แล้วล่ะนะครับ ว่ามีการปรับ reward ตรงนี้ จากเดิมเราจะได้ตรงนี้เป็นเหรียญเอ่อเซเลบใช่ไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะนะครับ กลายเป็น กลายเป็นแบงค์นะครับ กลายเป็นแบงค์ สีนี้แทนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าผมจะไปทำ quest ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ชื่อ วาเลน นะครับ ไปหาคนชื่อวาเลน คนนี้เนาะ ผมไม่แน่ใจนะ ยังไม่เคยทำเหมือนกัน ต้องลองดู จัดส่งดอกไม้เหรอ จัดส่งดอกไม้ก็ โอเค อ่ะ รับเลยละกัน เนาะ ไปยังท่าเรือนะครับ ไปยังท่าเรือนะ เออ ท่าเรืออยู่ไม่ไกลเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วกัน เร็วหน่อย นี่ มาตรงนี้ครับ ปึ๊บ ก็ ส่ง โอเค เขาบอกว่าทำการย้ายดอกไม้ ย้ายยังไงอะ อ๋อ โอเค ย้ายไปให้ ให้ใครเอ่ย เดี๋ยวผม เออสเก็ตแล้วกันนะ สเก็ตจะช้าหน่อยนะ มันยังบังคับง่ายนะครับ แต่สเก็ตมันจะเร่งความเร็วไม่ได้นะ มันจะใช้ได้แค่เฉพาะการกระโดดนะครับ ปึ๊ด อ๋อ ไปให้วาเลนคนเดิมนะ เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ เอามาเหมือน เอามาจัดเรียงมั้งครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ แล้วก็กลับไปอีก อ่า โอเค เราได้หนึ่งครั้งละ อ่ะ โอเค น่าจะต้องเรียงทั้งหมดสามอันเนาะ ดูละ นะครับ ก็ทำเควสไปเรื่อยๆครับ ขอดูนิดนึง โอเค อันนี้คือรางวัล รางวัลเป็นกล่องสุ่มนะ ข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไป อันที่สอง ไปครับ ย้ายดอกไม้ คราวนี้เรารู้แล้วว่า ต้องส่งให้ใครเนาะ ก็พูดง่ายๆคือกลับไปที่เดิมอะครับ ไปหาคนชื่อ วาเลนนะครับ ปึ๊บไปทางนี้ได้ไหม ปึ๊บ โอเค อ่ะ อุ๊ย <laughs> ปีนขึ้นไปเลย อ่ะ อีกอันนึง เร่งความเร็วครับ กดเร่งความเร็วไปแล้ว ผมใช้วิธีการลงมันผมกลัว ใช้ใช้รถแล้วเดี๋ยวตก นะครับเดี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวใช้รถนะครับ ตกน้ำแล้วขี้เกียจ ไปหาที่ขึ้นนะ มันจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า กี่โมงแล้วอะในเกม สองทุ่มแล้วนะครับในเกมคือสองทุ่มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฟ้ามันก็จะ สลัวสลัวมืดๆหน่อยนะครับ คือผมชอบเกมนี้ตรงนี้แหละนะครับตรงที่ว่า มันมีเวลา แล้วก็ มันเหมือนจริงดีนะครับโอเค อ่ะไปต่อครับ ทำช่อดอกไม้ ทำยังไงอะ อย่างนี้เหรอ แล้วไงต่อ ทั้งหมดสามอันโอเคอ่ะ อ่ะ เออเอาไหนอีกอันนึงอ่ะสีนี้แล้วกัน อ่ะไปส่งให้ ใช่ไหม เราค่าจ้างพิเศษ โอเค ได้กล่องสุ่มมานะครับ กล่องสุ่มวาเลนไทน์มา เป็นอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> เป็นดอกไม้นะครับคาดว่าเอาไว้ตกแต่งที่บ้านนั่นแหละ คือมันไม่มีอะไรนะครับคือเกมมันก็ ก็ประมาณนี้แหละนะครับเราจะได้เล่นแบบสนุกสนุกเนาะ เออ โอเคอ่ะผมดูอีกทีนึงมีอะไรให้เล่นอีกไหม อ๋อ เสิร์ฟล่ะ โอเค อ่ะ อ่ะลองทำดูเลยแล้วกันนะครับ เสิร์ฟ อ่ะไปครับ เขาให้ทำอะไรก็ตามนั้นนะครับ ลองดูครับอ๋อตรงนี้เอง ปึ๊บ ไปไหนต่อ คุยกับใคร ให้ไปไหน ให้ไปไหนครับเนี่ย ไปไกลหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อโอเค มาหาหุ่นยนต์เหรอ ไปกลับไปต่อ ปึ๊ด ไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม ใช่ปะ โอเค ไม่แน่ใจว่าต้องซื้ออะไรนะครับ อ๋อ มาเจอ มาเจอคนนี้เหรอ หาแป้งสาลี หาจากนี่ใช่ไหม แป้ง แป้ง แป้งก็คืออันนี้ไง เขาให้ซื้อปะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านด้วย โอเค เออ อ่ะ ผมลองซื้อก่อนนะ โทษทีครับ ไม่ได้อ่านด้วย อ่ะ เราลองดูซิ ได้ไหม ไม่ได้ เขาให้หาเหรอ เขาบอกให้หา โอ้ เราคุยอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วใช่ปะ ไม่ได้แล้วเนาะ เออ อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอ้ ขอโทษที เจอแล้ว หาสามชิ้น โอ้ ของผมขอโทษทีครับ เออ ดันไปซื้อ แสดงว่าต้องหาในร้านใช่ไหม อ่า โอเค เจอละ นี้ไม่น่ายากละ เดาได้ละ โอเค ครบ เสร็จแล้วกลับไปที่คนนี้ต่อ ไป เดาว่ากลับไปที่เดิมนะครับ ฟืด ใช่ด้วย ปึ๊บ ไปแล้วครับ นี่ ไปเลย มา ไปคุยกับเวเลนนะครับ ฟืด เอาติดเสา ไป ไปคุยกับคนนี้ต่อ ลูกค้า B โอเค กลับไปต่อครับ ฟืด โอเค เรียบร้อยครับ ได้กล่องสุ่มวาเลนไทน์มาแล้วครับ โอเค ได้เป็นอะไรครับ เป็นเค้กใช่ไหม โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ จริงๆในเว็บเขาก็มีบอกอยู่แล้วล่ะว่ามีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้นะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่เนาะว่า เออ รางวัลเดี๋ยวนะ ผมว่าผมเห็นอยู่นะ โอเค ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ของก็จะเป็นแบบของตกแต่งน่ารักน่ารักประมาณนั้นนะครับ ก็นี่คือการทำ quest วันวาเลนไทน์นะครับ ซึ่งเทศกาลนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ แต่ถามว่ามีผลอะไรไหมกับ เอ่อ การเล่นหรือการ earn มันไม่ได้มีผลอะไรกับการ earn นะครับ แต่ว่าคือเราเล่นให้สนุกนะ ถ้าเราเบื่อเบื่อกับการตกปลาแล้วเนี่ยนะครับ ก็คิดว่า เอ่อ มาลองเล่นอย่างอื่นดูบ้างนะครับ ในเกมนี้อย่างที่บอกคือมันมีอะไรให้ทำเยอะมากเลยนะครับ ในเกมนี้ มินิเกมเนี่ยลองลองเข้าไปเล่นดูเดี๋ยวนี้ผมว่าคนเล่นน้อยลงนะ มินิเกมนะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นดูแล้วก็ เอ่อ นอกจากการทำ quest ประจำวันแล้วเนี่ย ก็การตกปลาแล้วก็การหาอย่างอื่นทำเนี่ย ผมว่ากิจกรรมอื่นๆทำมีอีกหลายอย่างที่น่าทำนะ การทำอาหารอะไรเงี้ย การตกแต่งบ้านก็ลองทำดูแล้วกันเนาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสนุกกับเกมมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เกม เอ็น เอฟ ที หลายๆเกมนะครับ ที่เป็นแบบ Play to Earn เนี่ย มีอะไรให้เราเล่นแบบนี้เยอะ คือแบบไม่ใช่ว่าเราเข้ามา ห้า นาทีแล้วออกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นเกมลักษณะแบบเนี้ยนะครับ ค่อนข้างเยอะแหละ มีเรื่องราว มีเนื้อเรื่อง มี มีอะไร มี quest ให้ทำ มีอะไรให้เราเล่นเยอะเลยนะครับ โอเคเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ quest เอ่อ วันคริสต์มาส เทศกาลคริสต์มาส เออ เทศกาลวาเลนไทน์เนาะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าเทศกาลถัดไปจะเป็นเทศกาลอะไรบ้างนะครับ จบจากเทศกาลวาเลนไทน์ไปแล้วนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ โอเค และเดี๋ยวกลับมาว่ากันอีกทีนึงเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ